ลิเวอร์พูลโดนท้าทายหนักครับ ตอนนี้ครับบาร์เซโลนาประกาศอยากจะซิลตัวหลุยส์ดิอาซครับ เดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาครับระบุชัดแล้วว่าต้องการคว้าตัวหลุยส์ดิอาซปีกของทีมลิเวอร์พูลแล้วมาคัสแรชฟอร์ดอีกหนึ่งคนครับบาร์เซโลนาแชมป์ลาลิกาสเปนครับแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วครับว่าจะเดินหน้าจ่ายตลาดครับอย่างหนักในซัมเมอร์นี้ครับเพื่อพาทีมคว้าความสำเร็จนะครับโดยที่พวกเขาจะต้องมีการเสริมแนวรุกเป็นหลักจากการเปิดปากของเดโก้ครับเป็นอันแน่นอนแล้วว่าทีมดังของแคว้นกาตาลันครับต้องการเสริมตัวครับทั้งหลุยส์ดิอาซและมาคัสแรชฟอร์ดครับในรายของแรชฟอร์ดนะครับแมนเชสเตอร์ต้องการค่าตัวนักเตะ 40 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับขณะที่บาร์เซโลนาเชื่อว่าสามารถคว้าตัวหลุยส์ดิอาซครับจากลิเวอร์พูลครับได้ในราคา 80 ล้านยูโรสำหรับดิอาซครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่านะครับอยากจะมาร่วมทีมบาร์เซโลนาแต่ครับเจ้าตัวครับยังมีความสุขดีในถิ่นแอนฟิลด์ไม่รู้ว่าข่าวนี้ครับจะจริงแท้หรือแน่นอนยังไงก็ตามต้องรอคอยติดตามดู แต่ตอนนี้ครับลิเวอร์พูลบอกแล้วครับว่าหลุยส์ดิอาซมีอารมณ์ดีและ relax กับการอยู่ลิเวอร์พูลอย่างมากครับยังไม่พูดถึงการที่จะย้ายไปร่วมทัพบาร์เซโลนางานนี้ครับต้องคอยดูครับว่าทีมสเปนจะดึงนักเตะจากลิเวอร์พูลไปอีกหรือเปล่า แต่ของมาคัสแรชฟอร์ดนี่ไม่แน่ครับถ้าได้ตังค์จริงๆก็อาจจะไปแล้วพบกับนั่งข้างโค้ชนิวกับปีเตอร์เดอะอีแลงได้ใหม่ครับสวัสดีครับ